สวัสดีครับ วันนี้ทีมงานโคราชโซลาร์เซลล์นะครับ วันนี้ทีมงานแท้งน้ำของศูนย์โคราชของเราครับวันนี้อยู่ที่ บุรีรัมย์นะครับผม หน้างานก็เป็นไป1วันครับวันนี้ทีมงานก็จะขึ้นแผงโซลาร์เซลล์ เซตนี้ก็จะเป็นปั๊ม submerse นะครับปั๊ม submerse ใช้แรงนะครับต่อแรงนะครับ ก็จะขึ้นแผงโซลาร์เซลล์ที่หลังคา หอถังด้านบน ของเราก็เทียบของเรานะครับ ก็จะขึ้นงานได้ สะดวกสบาย งาน ที่สูงนะครับแล้วก็จะยกหอถังขึ้นนะครับตัวนี้เป็นหอถังขนาด 6 เมตรนะครับจากพื้นดินถึงหัวถังแล้วก็ จากพื้นดินถึงหลังคาที่เป็นแผงโซลาร์เซลล์อยู่ด้านบนที่กำลังขึ้นอยู่นี่นะครับ ที่ทีมงานกำลัง ก็จะเป็น8 เมตร 50นะครับ ตัวนี้ของเราเป็นแผง mono นะครับผม mono fuel cell นะครับเราใช้ fuel cell 390 วัตต์นะครับ ตอนนี้ทีมงานกำลังขึ้นนะครับ โครงสร้างแข็งแรงแน่นอนครับผม ตัวนี้ก็จัดวางอยู่แถวละ3แผงนะครับทั้งหมด6แผง นะครับก็ safety ปลอดภัยนะครับตัวโครงสร้างนะครับโครงสร้างถังก็จะเป็นถัง3,000 ลิตรแกรนิตนะครับผมตัวนี้ นะครับสวยงาม นะครับโครงถังก็จะเป็นตะกร้า ตะแกรง2ชั้นนะครับแข็งแรงเลยแหละชุดนี้นะครับไม่มีเหล็กไม่มีล้านะครับแข็งแรงโครงล่างเป็นแป๊บน้ำทั้งหมดนะครับ เราแป๊บน้ำกัลวาไนซ์ทั้งหมดเลยนะครับตัวนี้ข้างล่างก็จะเป็นแผงโซลาร์เซลล์นะครับที่เตรียมกำลังจะ ยกขึ้นนะครับ เซตนี้บันไดก็จะเป็นบันไดวนนะครับขึ้นง่ายเลยนะครับผมเซตนี้ของเราเป็นงานกลมทั้งหมดนะครับเป็นเหล็กกลมเน้นอายุการใช้งานเลยนะครับเราจะไม่ได้ใช้เหล็กกล่องนะครับงานที่เป็น ตากแดดตากฝนทนๆนะครับ ยกเว้นตัวที่เป็นโครงเสากับโครงหลังคาตัวนั้นนะครับ อันนี้ก็คือเป็นงานไม่รับโหลดรับแรงมากนะครับ อยู่ข้างบน พวกนี้ก็จะใช้งานให้มันถูกประเภทนิดนึงนะครับเราก็จะใช้ไม้ไหล ตัวนี้ก็จะดันจากตัวนี้แผงโซลาร์เซลล์ก็จะอยู่ตัวนี้บ่อบาดาลนะครับตัวนี้ ต่อบ่อบาดาลเราจะต่อจากบ่อบาดาลตัวนี้นะครับ ตัวนี้เจาะลงไปลึกที่100 เมตรนะครับตัวนี้ นะเราจะดันลงไป นะครับ ตัวนี้ก็ทำงานโดยระบบอัตโนมัตินะครับเราใช้ระบบลูกลอยตัด ถ้าเกิดลูกค้าติดโซลาร์เซลล์ของเราเราก็จะมีระบบลูกลอยตัดให้เลยทั้งหมดเลยทำงาน auto เลยนะครับเซตนี้ นะครับ ลูกค้าท่านใดสนใจนะครับผมอยาก ได้งานดีๆงานคุณภาพนะครับใช้เวลาทำประมาณเซตนี้ก็ประมาณ20วัน แต่มาฐานรากครับฐานรากก็จะเป็นการวางตอม่อเลยสวยๆไปเลย ขึ้นทีมงานก็จะขึ้นแผงต่อไปเรื่อยๆนะครับ ก็ชุดนี้ก็คาดว่า ประมาณสัก 2-3 วันก็น่าจะเสร็จนะครับเดินระบบน้ำลูกค้าก็สามารถที่จะใช้ งานได้เลย นะครับ ตอนนี้ทีมงานก็จะ เตรียมขึ้นแผงต่อไปนะครับผมแผงแล้วก็จะเดินขึ้นต่อไปเรื่อยๆนะครับ โครงสร้างเราพ่นสีเคลือบกัลวาไนซ์ให้ลูกค้า สองชั้นเลยนะครับผม ครับตัวถัง ในทีมงานก็กำลังจะขึ้นแผงต่อ แข็งแรงขึ้นไป แข็งแรงสวยงามแน่นอนครับผมลูกค้าทำครั้งเดียวนะครับอยู่ได้นานเลยนะครับตัวหอถังเซตนี้ นะครับเน้นที่อายุการใช้งานแล้วก็คุณภาพแล้วก็งานสวยงามแข็งแรงจากการออกแบบของเราเลยนะครับ ถ้าเกิดลูกค้าอยากได้งานดีๆใช้งานนานๆลงทุนครั้งเดียวนะครับผมใช้งาน เป็นงานที่ คงทนอาจทนนะครับทุกสภาพอากาศนะครับ ก็ ลอง ทักมาสอบถามมาได้นะครับผมที่โรงงานโคราชโซลาร์เซลล์ที่เบอร์ 0922648862 นะครับผม สวยงามแข็งแรงเลย จะยกขึ้นไป ตอนนี้ก็กำลังขึ้นไปตัวกำลัง อาจจะหมุนหน่อย มีเชือกประคองไว้อยู่นะครับตรงนี้ งานขึ้นไป ขึ้นบนหลังคา ตอนนี้งานสูงเราใช้เครน5 ตัน 5 ปลอกนะครับถึงจะยกขึ้นงานได้ดีแล้วก็ ปลอดภัย นะครับได้ดีแล้วก็ปลอดภัย เราขึ้นทีละแผงทีละเซตนะครับผมเซต ทั้งหมด6แผงนะครับ สวยงามเลยตัวโครงสร้างก็ สวยงามนะครับผม พื้นที่ก็ทั้งหมดวันนี้จะเป็นพื้นที่ถมที่นะครับลูกค้าจะสร้างบ้านเป็นเหมือนโคกหนองนาเลยนะครับผมตอนนี้เขาก็กำลังแต่งโคกหนองนานะครับขุด รถกำลังถมที่ด้วยนะครับเซตนี้ ทั้งหมดเลย นะครับตอนนี้แมคโครก็กำลังขุดหน้างาน อยู่โซนนี้ โซนโคกหนองนาครับ อันนี้เดี๋ยวก็จะสร้างบ้านนะครับผมตัวนี้เซตนี้ ติดตั้งหอถังน้ำก่อนนะครับก็ เสร็จเรียบร้อยก็สร้างบ้านมีน้ำใช้นะครับผมตัวนี้ก็สบายเลยนะครับ ท่านใดสนใจก็ติดต่อเข้ามาได้นะครับผมโคราชโซล่าเซลล์ที่เบอร์ 0922648862 นะครับผมขอบคุณครับ